สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงตอนเที่ยงครึ่ง
กรุงเทพปลายทาง
ที่กำลังเห็นเข้ามาเป็นขบวนสินค้าค่ะ
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อย
ขบวนสินค้าที่ เก้าแปดหก
ในชานชาลาที่เจ็ด ขณะนี้ขบวนรถทางขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพปลายทางสะพานหินช่วงกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่เจ็ดค่ะ
วันนี้น่าจะเป็นอัลสตอม
Calling by
กำลังจะเข้าในชานชาลาที่ สิบเอ็ด
From Bangkok to
เบี่ยงเข้าชาน สิบเอ็ด แล้วค่ะ
Destination สะพานหิน at twelve fifty-five. Depart the train at platform number seven. Thank you.
ว่าจะไปดักในชานชาลาที่ สิบเอ็ด แต่เสียงเพลงต่างชาติดังมาก ก็เลยต้องยืนดักที่นี่ อัลสตอม สี่สองสามศูนย์ ค่ะ ทำขบวนมา ยังไม่จอดนิ่งเสียทีเดียว เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปสแตนบาย จอดนิ่งแล้วค่ะ ในชานชาลาที่ สิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ก็กำลังลงพัสดุอยู่ เพราะขบวนที่ เก้าแปดหก เป็นขบวนขนถ่ายสินค้าค่ะ จะจุดเริ่มต้นตั้งแต่ สถานีกรุงเทพ ปลายทางสุไหงโกลก ถ้าเป็นขาออกก็จะเป็น เก้าแปดห้า และเวลาที่กลับมาจากสุไหงโกลก ก็จะเป็น เก้าแปด หก เป็นขบวนสินค้าหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่เข้าในสถานีกรุงเทพตอนนี้ ทุกวันก็จะมาถึงที่นี่ราวเที่ยงครึ่ง
ในชานชาลาที่แปดผู้ความปลอดภัยของท่านโปรดถอยออกเพื่อที่ฝาของชานชาลาที่แปดก่อนค่ะ
ขนทุกสิ่งอย่างค่ะ ที่เห็นเอาลงมาก็จะมี ทั้งมอไซค์แล้วก็น่าจะเป็นจากโค้ง รถดีเซลรางที่เข้ามาเป็นขบวน สองเจ็ดเก้า ค่ะ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก หลังจากที่ลงสินค้าเสร็จแล้ว ก็จะถูกลากออกไปค่ะ ตอนนี้ปู่ จี เค ที่ทำหน้าที่สับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพก็เป็น สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ จอดอยู่ในชานชาลาที่แปด เป็นขบวน สองเจ็ดเก้า และชานชาลาที่เจ็ด ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก สองหนึ่งหนึ่ง วันนี้ได้ จี เอ สี่ห้าสี่หก ด้วย
โปรดทราบ สถานีการรถไฟได้จอดทางรถไฟทางคู่ในเส้นทางสายใต้และทางรางและเส้นทางสายใต้ใหม่
เดี๋ยวมารอส่งสองหนึ่งหนึ่ง ด้วยกันค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ตอนนี้เที่ยงห้าสิบห้านาที
จากไม่มีการ
ได้เวลาออกจากสถานีกรุงเทพแล้ว วันนี้ได้ จี เอ สี่ห้าสี่หก
มายังที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ขอบคุณ
พี่ใหญ่ใจดี หนุ่มอเมริกัน สิบหก สูบสำหรับ จี อี เอ เป็นเครื่องยนต์คัมมินค่ะ ถ้าพูดผิดก็ ให้พี่ๆเพื่อนๆ แวะมาคอมเมนต์ได้เลยค่ะ จริงๆได้เวลาแล้ว แต่ รถยังไม่เคลื่อน ยังไม่มีสัญญาณให้รถออก ยังไม่ให้สัญญาณปล่อยรถ สัญญาณมาแล้วค่ะ ธงสีเขียวปลิวว่อนเลย สัญญาณปล่อยรถให้แล้วแต่ รถยังไม่เคลื่อนตัว ไปแล้วค่ะ กรุงเทพตะพานหิน ขบวนนี้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเยอะค่ะ โหสบายมาก หน้าต่างเป็นที่พ้อยเท้า ปิดท้ายด้วยบทบห้า ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเข้าไปทำงานแล้ว ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ